ทุกคนผมมีเรื่องจะบอก คือว่าตอนนี้ ผมเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว วาเลรีโอเคไหมคะ ทนอีกแค่นิดเดียว จะรีบหาที่ที่พอพักได้ให้เร็วที่สุดเลย เราไม่น่าตามมาหรือเปล่านะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน คุณหนูจะเข้าร่วมการสืบสวนที่อาจจะเสี่ยงอันตรายในครั้งนี้งั้นเหรอคะ ไม่ไหวหรอกค่ะ แถมยังไปกลางดึกแบบนี้อีก ต้องแอบออกเดินทางโดยไม่ให้สะดุดตาน่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ได้ไปคนเดียวสักหน่อย มีทั้งท่านดายุก ทั้งเซเลเนีย แล้วก็องค์รัชทายาทไปด้วยเลยนะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก แต่ว่า วาเลรี ได้เวลาออกเดินทางแล้ว คุณหนูคะ ฉันจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะ ฝากแต่งเรื่องบอกคนที่บ้านให้ทีนะ ว่าจะไปที่บินลานที่เป็นจุดเกิดไฟไหม้ครั้งแรกก่อนค่ะ จุดเกิดไฟไม่อยู่ในที่ลึกมาก เราต้องกางเต็นท์พักแรมกัน เอ็ดวินเคยมีประสบการณ์ไปทำภารกิจกับพวกอัศวิน แต่นี่คือครั้งแรกของวาเลรีใช่ไหมคะ ก็ใช่ค่ะ ถ้าลำบากก็ไปพักที่ห้องเช่าในบ้านพักเถอะ งั้นการเข้าร่วมการสืบสวนก็ไม่มีความหมายสิคะ ถึงชาตินี้จะไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้น แต่ชาติก่อนฉันก็เคยไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีนะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เห็นแบบนี้ฉันก็แข็งแรงพอตัวนะคะ ฉันจะพยายามไม่ทำตัวเป็นภาระ ถึงแล้ว คะ ยังออกเดินทางมาได้ไม่เท่าไหร่เองนี่คะ จากตรงนี้ไปเป็นภูเขานะคะ ถ้าจะข้ามภูเขาการลอยไปบนอากาศเร็วกว่ารถม้าเยอะเลยค่ะ สวยดีนะว่าไหม พอทำแบบนี้แล้ว พอได้ทำแบบนี้ ก็รู้สึกดี เหมือนได้กลายเป็นตัวเอกในนิยายรักเลย เธอคิดว่าไง ถ้าถามว่าคิดยังไง ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนจะอ้วกสุดๆเลยค่ะ ทนอีกหน่อยนะคะ ถึงพื้นแล้วค่ะ ทีนี้อ้วกได้เลย ตอนนี้โอเคแล้ว ตบหลังแรงเกินไปแล้ว ใช่แล้ว ในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นซะแล้ว ลอยนิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างกับเล่นเครื่องเล่น กินข้าวกันก่อน สำรวจหมู่บ้าน เอาตามนั้น ฉันไปเก็บฟืนก่อนนะคะ ฉันจะไปหาอาหารมาให้ ต่อไปต้องปลอมตัวแล้วตระเวนไปหลายหมู่บ้าน จะให้เรียกเกดี้โบลเชกก็คงจะไม่ได้นี่นา เปล่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้น นอกจากพวกเขาที่เป็นนักรบ องค์รัชทายาทไม่รู้สึกอะไรกับการพักแรมและการลอยในอากาศแบบนี้เลยเหรอเพคะ สุดยอดไปเลย ฉันเคยถูกส่งไปทำภารกิจหลายครั้งแล้วน่ะ และในสายตาฉันเธอน่าแปลกใจกว่าอีก ไหนๆก็อยู่กันแค่สองคนแล้ว งั้นฉันขอถามบอกเลยนะ คือว่า เธอน่ะ มาจากโลกอื่นเหรอ เพคะ รู้ว่าฉันมาเกิดใหม่งั้นเหรอ รู้ได้ยังไง แน่นอนว่าราชวงศ์น่ะ ได้พยายามที่จะสอนเวทมนต์ให้กับบุตรหลานจากตระกูลชนชั้นสูงที่เป็นตัวแทนจำนวนมาก แต่ไม่ว่าทุกคนจะพยายามแค่ไหน ก็แทบจะไม่มีคนที่ทำสำเร็จเลย ดังนั้นในโลกนี้ จึงมีเรื่องเล่าที่บอกว่าคนที่มาจากโลกอื่นจะสามารถใช้เวทมนต์ได้ ถึงจะเป็นเรื่องเล่าที่ไม่น่าเป็นไปได้ก็ตาม หม่อมฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ พอลองพยายามดูก็ทำได้นะเพคะ งั้นเหรอ แต่ฉันก็พยายามเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายขนาดการลอกเลียนแบบก็ยังทำไม่ได้เลย ที่หม่อมฉันทำได้เป็นแค่เวทมนต์ขั้นพื้นฐานไม่ได้พิเศษอะไรเลยเพคะ ต่อให้ไม่ใช้เวทมนต์ก็ทำได้ตามต้องการ พอเดินทางด้วยกันองค์รัชทายาทก็จะทราบเองเพคะ ความบกพร่องของหม่อมฉันคนนี้ และความสามารถที่คาดไม่ถึง เครื่องปรุง